อ๋อ เป็นไงครับ นี่ สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี นะครับ นี่กับ AdminJar กับวันนี้เรามี Smartphone รุ่นใหม่จาก Sony มานะครับ พอดีผมเมื่อกี้เล่นเกมอยู่ลองทดสอบดูกับเกม Oz นะครับ เกมใหม่เนี่ย ก็ถือว่าทำใช้งานได้ดีนะครับ Oz Kingdom ตัวนี้เป็นเกมที่ Apple เขาใช้ในงานเปิดตัว iPhone เจ็ด นะครับ ก็มีหลายคนบอกว่า เฮ้ยมันกินสเปคมากเลย แต่เครื่องนี้นี่ Sony เครื่องนี้ที่ผมได้รับมาใหม่เนี่ย มันทำงานได้ดีจริงๆนะครับเรามาเล่นเกมเมื่อกี้อย่างลื่นเลยนะฮะ ก็มือถือเครื่องนี้ที่ผมได้รับมานะครับ นี่ก็คือ รุ่นอะไรเอ่ยให้ทายอ่ารุ่นอะไรให้ทายเล็กมากขนาดพอดีมือมากนะครับ เฉลยเลยดีกว่า รุ่นนี้ก็คือ Sony Xperia X Compact นะครับ ตัวนี้เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่วางขายครั้งแรกในงาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบหก นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึง สอง ตุลาคมนี้ แล้วก็จะขายต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้ตามช็อป Sony Store หรือว่าพวก ที จี ที จี Phone J-Mart อะไรพวกนี้นะครับ สนนราคาเครื่องนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นรุ่นที่ถอดสเปคมาจาก Xperia X ฟรึบก็มาใส่ในบอดี้ขนาดเล็กๆ พกพานะครับ พกพาง่ายนะครับ จับถนัดมือมากดูดิมัน นานมากแล้วที่ผมไม่ได้ใช้มือถือที่มันแบบคล่องตัวขนาดนี้นะครับ ปกติใช้ ห้าจุดห้า นิ้วอยู่เนาะ เอาล่ะ ก่อนจะเริ่ม รีวิว Sony Xperia X Compact เนี่ยเรามารู้จักสเปคคร่าวๆของมือถือตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับ Sony Xperia X Compact ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด สี่จุดหก นิ้วนะครับ ความละเอียดระดับ เอช ดี อ่า ถูกต้องแล้วครับ ความละเอียดมันแค่ เอช ดี เท่านั้นเอง แต่เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังว่าทำไมความละเอียด เอช ดี ของมันถึงเป็นข้อดี เป็นเป็นส่วนที่ดีที่สุดของมันนะครับ ของมือถือรุ่นนี้นะครับ ก็ขนาดตัวเครื่องก็จะเล็กเล็กมาก แล้วก็ดีไซน์มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันนะฮะ ตัวนี้นะครับใช้อย่างที่บอกไปใช้หน้าจอ สี่จุดหก นิ้ว ไอ พี เอส นะครับความละเอียด เอช ดี แล้วก็ชิปเซตตัวนี้เป็น Snapdragon หกห้าสอง นะครับ ตัวเดียวกับกับ Xperia X ที่เป็นรุ่นรุ่นใหญ่นะครับ ให้แรมมาสามกิกนะครับ ให้รอมมา สามสิบสอง กิก รอม สามสิบสอง เนี่ยผมลองทดสอบแล้ว เปิดเครื่องมาเนี่ยระบบ กินไป สิบ นะครับ เหลือใช้ประมาณ สิบ กว่าๆนะครับ ก็ลงแอปนู่นนี่นั่นไปเหลือจริงๆประมาณ สิบ กิกนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราสามารถใส่ใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ด้วยทางทางข้างๆช่องใส่ซิมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ รองรับ สี่จี นะครับ แต่เป็นแบบซิมเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ แอล ที อี เห็นไหมฮะ รองรับ แอล ที อี นะ แต่ว่าใช้งานได้แค่ซิมเดียวเท่านั้น ไม่ใช่เป็น Dual SIM นะครับ อีกซิมอีกช่องนึงมันจะเป็นช่องใส่ micro เอส ดี card เท่านั้นนะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้ครับ กล้องหลังมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด ยี่สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ มีเซ็นเซอร์แบบใหม่ สาม แบบนะครับ Sony ใช้ชื่อว่าเทคโนโลยี Triple Image Sensing Technology นะครับ ก็คือมันจะมีระบบตัวเซ็นเซอร์โฟกัสแบบ Phase Detection ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มี Laser Auto Focus เลเซอร์ช่วยโฟกัสนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น เอส อาร์ จี บี ไอ อาร์ Sensor นะครับ ก็คือเป็นเซนเซอร์วัด White Balance นะครับ ก็ทำให้มันสามารถถ่ายรูปได้เร็ว ปกติถ่ายรูปได้เร็วอยู่แล้วถูกไหมด้วยเทคโนโลยี Predictive Predictive Auto Focus ของ Sony เขาเนี่ยที่มันสามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวได้ แล้วก็มีระบบโฟกัสที่รวดเร็วอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่ามันเพิ่มความแม่นยำเข้าไปอีกด้วยเลเซอร์ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำของสีเข้าไปอีกด้วย เอส อาร์ จี บี นะครับ ก็ทำให้ภาพถ่ายออกมาดีขึ้นนะครับ แล้วก็แฟลชเป็น แอล อี ดี หนึ่งดวงนะครับ ต่อกันที่กล้องหน้านะครับ ตัวนี้กล้องหน้า เดี๋ยวผมขอเช็คเลยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่อ่ากล้องหน้าของมือถือตัวนี้ปุ๊บ ให้มาที่ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ก็เซอร์ไพรส์มากนะครับ กล้องหน้า ห้า ล้านนะฮะ ตอนนี้คิดว่า แปด ด้วย กล้องหน้า ห้า ล้านนะครับ อัตราส่วน สี่ต่อสาม นะครับ ส่วนค่า default จะเป็น สามจุดเจ็ด นะครับ สามจุดเจ็ด ล้านพิกเซล ก็คืออัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ภาพมันจะกว้างกว่านะครับ แล้วก็อ๋อสิ่งที่ผมไม่ได้บอกเพื่อนๆไปเมื่อกี้คือตัวกล้องหลังของ Xperia X Compact เนี่ยนะครับ ค่า default ของมันเนี่ยที่ Sony ตั้งค่ามาให้จากโรงงานนะครับอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ถามว่าทำไมถึงต้องใช้ ความละเอียดที่ แปด ล้านทั้งที่กล้องมันได้ตั้ง ยี่สิบสาม ล้านนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเร็วในการบันทึกภาพนะครับ การที่เราเปิดกล้องด้วยความละเอียด ยี่สิบสาม ล้านเนี่ย การถ่ายภาพมันใช้เวลานานมากนะครับ การให้การยิงต่อเนื่องหรือว่าเราจะมายิงภาพปุ๊บแล้วก็ดูภาพเลยมันใช้เวลา มันใช้เวลาในการคิดสักสักพักหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนกับการเปิด แปด ล้านที่เป็นค่า default จากโรงงานนะครับ มันทำให้ ทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลย หยิบขึ้นมาด้วยปุ่มชัตเตอร์กดยิงถ่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ให้มาไม่เยอะนะครับ แต่เขาบอกว่าใช้งานได้ถึง สอง วันทีเดียวนะครับ ซึ่งการที่ผมได้ทดลองใช้ดูก็ไอ้เจ้านี่แบตอึดใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มี Stamina Mode ติดมาให้อีก มี Ultra Stamina Mode อีก ประหยัดพลังงานมากๆนะครับ ตัวเล็กๆ สเปคก็ใช้ชิปตัวประหยัดพลังงานอยู่แล้ว หน้าจอก็เป็นจอ สี่จุดหก นิ้ว เอช ดี ด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ใช้งานได้ข้ามวันสบายๆนะครับ ต่อให้คุณใช้งานค่อนข้างหนักตอนเล่นเกม ผมว่ามันก็เพียงพอจะลากให้มันหมด หนึ่ง วันได้อยู่นะครับ สเปคไปแล้วเรามาดูต่อที่ตัวดีไซน์กันก่อนนะครับ ตัวนี้ดีไซน์ของ Sony Xperia X Compact เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นก่อนๆอย่างพวก Xperia X หรือว่า Xperia Z มากทีเดียวนะครับ อย่างการเปลี่ยนจาก Z จาก แซด ห้า มาเป็น X เนี่ยผมว่ายังต่างไม่มาก แต่สำหรับตัวนี้ ต่างแบบมากๆ แบบฉีกภาพทิ้งไปเลยนะครับ ดูดีไซน์ก่อนนะครับ ให้เพื่อนดูดีไซน์รอบตัวมันก่อนปึ๊บนี่ เห็นไหมครับ เริ่มสังเกตอะไรไหมขอบมุมแบบนี้เราจะไม่ค่อยเห็นในซีรีส์ Z ของ Sony นะครับ ที่เป็นการออกแบบสไตล์ Omni Balance นะครับ จะไม่มีจะไม่มีการเป็นขอบหนาๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้แล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวนี้ body มันเงาวิ้งเลยนะฮะ แต่จริงๆคือพลาสติกนะ ตามสไตล์ Compact นะครับ สาย Compact ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตัว Compact ของ Sony เนี่ย จะใช้วัสดุเป็นพลาสติกทั้งหมด อยู่ที่ว่า มันจะทำการเขาอยู่ที่ว่า Sony เนี่ยจะทำการทำจะออกแบบยังไงให้มันดูหรูหราขึ้นมานะครับ อย่างตัวเนี้ย ในหน้าเว็บใช้คำว่า ดูคล้ายกับเซรามิกนะครับ ซึ่งตัวนี้สีดำที่ผมได้เครื่องมาเนี่ยเป็นเครื่องสีดำนะครับ ก็มันคล้ายเซรามิกจริงๆแหละ ดูก็เงาเงาสวยดีนะครับ แต่ข้อข้อข้อสังเกตก็คือเนี่ยดูเพื่อนๆดูสิ ไอ้ที่เป็นปื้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 นเนี่ยลายนิ้วมือเท่านั้นแหละครับ ผมขนาดผมไม่ได้กินไก่ย่างมานะ ผมมา test มือถือมารีวิวมือถือให้เพื่อนๆได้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 ชมกันเนี่ย มือผมก็ไม่ได้เลอะอะไรอยู่ในห้องแอร์เหงื่อไม่ได้ออกจับปั๊บเรียบร้อยครับ รอยเต็มรอยเต็มเครื่องเลย แล้วก็เป็นรอยง่ายมากด้วยนะครับ อันนี้ ส่วนตัวเลยผมแอบผมลองเอาผ้ามาเช็ดรอยนิ้วมือก่อนที่จะถ่ายรีวิวใช่ไหมได้รอยขีดขีดมาสองรอยเฉยเลยครับ ผมก็อ่ะโอเค เป็นข้อจำกัดของตัววัสดุนั่นเองนะครับ แต่ว่าพลาสติกก็การระบายความร้อนก็ถือว่าใช้ได้ไม่แย่มากนะครับ อ่ะล่ะรายละเอียดของตัว Sony Xperia X Compact นะครับ เริ่มจากทางด้านหน้านอกจากหน้าจอที่เราทราบกันไปดีแล้วนะครับ ว่าเป็น สี่จุดหก นิ้ว ไอ พี เอส นะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีเร่ง Contrast มี X-Reality for Mobile สำหรับการรับชมภาพนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นจอที่สวยใช้ได้เลยนะครับ ความคมชัดเนี่ยสำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยมันเป็นจอ เอช ดี เนี่ยมันจะเพียงพอหรือเปล่านะครับ ด้วยขนาดหน้าจอเนี่ย สี่จุดหก นิ้วมันเล็กใช่ไหมครับ พอความละเอียด เอช ดี ปุ๊บ ค่าความหนาแน่นของเม็ดพิกเซลหรือว่า พี พี ไอ เนี่ยมันก็เลยสูงพอที่จะทำให้เรามองไม่เห็นเม็ดพิกเซลแล้วนะครับ ซึ่งใช้งานระยะปกติทั่วไปไม่เห็นอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าเอาไปดูหนังเมื่อไหร่แล้วก็มีปัญหาแน่นอนครับ เราจะรู้สึกเลยว่าไฟล์หนังที่เราได้มาเนี่ยมัน มันยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ไม่ไม่เหมาะสำหรับการซื้อมาดูหนังนะครับ ถ้าดูหนังควรเป็นจอใหญ่กว่านี้เนาะนี่จอมันเล็กไป ความคมชัดอะไรก็ยังไม่โอเคนะครับ ส่วนสีมีการพัฒนาด้านสีสันที่ดีขึ้นนะครับ ก็คือสีมันจะสดขึ้น แล้วก็ตัว ความสว่างด้วยด้วยการที่มีฟีเจอร์เร่ง contrast เนี่ยทำให้การใช้งานกลางแดดทำได้ดีขึ้นอีกนะครับ ส่วน X Reality Mobile ก็อย่างที่รู้กันมันจะเร่งเฉดสีให้มันจัดขึ้นเร่ง contrast เวลาที่เราดูรูปภาพหรือดูวิดีโอก็จะทำให้มันสมจริงมากขึ้นนะครับ แต่ก็ย้อนกลับมาที่ความละเอียดหน้าจอที่ เอช ดี เนี่ยครับเลยทำให้การดูวิดีโอไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่การดูรูปภาพนี่สบายเลยสีคมชัดแน่นอนนะครับ ด้านบนหน้าจอขนาด สี่จุดหก นิ้วเนี่ยก็จะให้อะไรบ้างให้กล้องนะครับ กล้องหน้ามานะครับอย่างที่เรารู้กันว่ากล้องหน้าของเจ้าตัวนี้ ให้มาที่ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีลำโพง นี่เป็นลำโพงสำหรับสนทนา พ่วงนะครับรับ job เสริมเป็นลำโพงหลังตัวเครื่องด้วยนะครับ ก็คือสนทนาก็ใช้รูฝั่งฝั่งรูนี้มันนี้แนบหูใช่ไหมเวลาเราฟังเพลงหรือว่าดูหนังผ่านลำโพงเนี่ยฮะ ตัวเสียงก็จะออกจากลำโพงข้างหน้า แล้วก็ลำโพงข้างหลังพร้อม ๆ กันนะครับ ก็คือเป็น dual speaker เนี่ยเป็น stereo speaker นะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง ตัวนี้อยู่ข้างบนนะครับ ด้านหน้าประมาณนี้ขอบจอก็ ไม่ได้บางมากนะครับ ขอบตรงนี้ไม่ได้บางมากด้วยอะไร เพราะว่าต้องติดนี่ไง เซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ ต้องบอกว่าประเทศไทยเราโชคดีมากนะครับ Sony Xperia X Compact หรือว่ารุ่นไหนก็ตามที่มีสแกนลายนิ้วมือด้านข้างเนี่ยพอไปขายที่อเมริกาปุ๊บตัดออกครับผมเป็นปุ่ม home เฉยๆแต่บ้านเราเป็นปุ่มสแกนนิ้วนะนี่ไง แล้วเร็วมากสแกนนิ้วได้เร็วมากนะครับ มันเนี่ย ดูนะครับ เร็วมากๆ แค่กดเข้าไปก็คือปลดล็อกได้เลยนะครับ อันนี้นิ้วนี้ผมไม่ได้สแกนไว้นะ เดี๋ยวผมลองให้ดู ปิดก่อนนะ เห็นไหมไม่ติด ไม่ติดนะครับพอนิ้วนี้ปุ๊บปิ๊กปลดล็อกได้เลยนะครับ ก็สแกนนิ้วได้เร็วมากนะครับรายละเอียดด้านข้าง ก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับสำหรับสำหรับ Xperia X Compact นะครับเทียบกับมือถือ Sony รุ่นอื่นนะฮะ ก็จะมีนี่เป็นโฟกัสโฟกัสอ่า ตรงนี้จะเป็นปุ่ม power พร้อมติดปุ่มสแกนลายนิ้วมือที่ผมทดสอบให้ดูเมื่อกี้ก็ปลดล็อกได้เร็วทันใจแน่นอนนะครับ แต่ว่า มันจะมีข้อจำกัดเวลาที่เรา วางมือถือกับพื้นอย่างเงี้ยปุ๊บจะปลดล็อกตัวเครื่องมันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ปกติ ถ้าเป็นแบบพวกปุ่มข้างหน้าก็ปั๊มลงไปใช่ไหมหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ อันนี้ก็ มันจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะมีฟีเจอร์การ double tap หน้าจอด้วยสำหรับตัวท็อปของ Sony นะฮะ ตัวนี้ก็จะมี double tap ด้วย ก็ใช้การ double tap แทนได้สำหรับการดูพวกแจ้งเตือนพวก noti อะไรพวกนี้นะครับ ถัดมาตรงนี้ มันจะเป็นปุ่มปรับระดับเสียง สอง ปุ่มนะครับซ้ายเพิ่มดังแล้วก็ลดเสียงนะครับ ในการเอาไปใช้ถ่ายรูปเนี่ยปุ่มนี้สามารถ เปลี่ยนโหมดตัวเองเป็นปุ่มซูมก็ได้ หรือจะใช้เป็นปุ่มชัตเตอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มีปุ่มชัตเตอร์มาให้เป็นปุ่มชัตเตอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Sony อยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นปุ่มชัตเตอร์แบบ manual แบบเนี่ยกดมันจะเป็น สอง จังหวะนะครับ กด หนึ่ง แล้วก็สองนะครับ ในการที่เราปิดหน้าจอค้างอยู่เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆกดปุ่มชัตเตอร์ค้างไว้นะครับ เราสามารถสั่งให้เรียกกล้องขึ้นมาได้เลย หรือว่าจะเรียกกล้องขึ้นมาแล้วก็กดถ่ายได้ทันทีนะครับ ก็ทำให้มัน สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะแล้วบวกกับเทคโนโลยีของ Sony ที่ผมว่ามันถึงแล้วอ่ะ มันสามารถเรียกขึ้นมาแล้วก็กดถ่ายได้เลย ก็ทำให้ไม่พลาดภาพความประทับใจนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เหมือนกัน เพราะว่าด้วยตัวที่ compact แล้วการใช้งานก็ compact ด้วยนะครับ ด้านล่างตรงนี้ อ่าเปลี่ยนพอร์ตแล้ว แต่ก่อนเนี่ย Sony ใช้ Micro ยู เอส บี มาโดยตลอดนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น ยู เอส บี Type C ตัวแรกของ Sony เลยนะครับที่ขายที่ขายในประเทศไทยนะครับ อีกตัวนึงจะเป็น Xperia เอ็กซ์ แซด เอ็กซ์ แซด ที่เขาบอกว่ามาเดือนหน้า ตัวนี้มาก่อนนะครับ ขาย Mobile Expo ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ สามารถ โอนไฟล์ได้แล้วก็ชาร์จไฟได้เหมือนกันนะครับ รองรับ Quick Charge สามจุดศูนย์ ของ Qualcomm นะครับ แต่ว่าอะแดปเตอร์ผมไม่แน่ใจเพราะว่าอะแดปเตอร์ตัว อะแดปเตอร์ของ Xperia X Compact เนี่ยในเครื่องรีวิวเขาไม่ได้ให้ผมมานะ คือถ้าไม่ได้แถมอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วมาก็สไปหาซื้อได้นะครับอะแดปเตอร์ของ Sony รหัส ยู ซี เอส สิบสอง นะครับ ตัวนี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็รองรับ Quick Charge สามจุดศูนย์ แล้วก็รองรับปั๊ม Express ฝั่ง MediaTek ด้วยนะฮะ ข้างๆ ทางนี้นี่ เป็นช่องใส่ซิมนะครับ เดี๋ยวถอดให้ดูก็ได้นะฮะ เป็นช่องใส่ซิม ผมชอบ Sony อย่างหนึ่งคือถาดใส่ซิมเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เสริมในการดึงซิมออกมาเช่นเข็มจิ้มซิม เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้พกตลอดเวลาใช่ไหมถ้าอยากจะเปลี่ยนซิมก็แค่งัดขึ้นมานะครับเนี่ยดึงออกมาเลย ดึงมาตรงๆปุ๊บ ดึงมาปุ๊บเครื่องมันจะ restart นะครับ ก็เป็นปกติของเขาแหละ นี่ดึงออกมาจะได้ถาดใส่ซิมนะครับ อันนี้เป็นพลาสติกยืดหยุ่นก็ใช้ถนอมถนอมหน่อยละกันอาจจะใช้ไปสักพักดึงมาบ่อยๆอาจจะเกิดการเสียหายได้นะครับ ตัวนี้ไม่กันน้ำนะ ถามว่าทำไมถึงรู้ไม่กันน้ำเพราะว่าสเปคมันบอกครับ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตดูตรงตรงถาดใส่ซิมเห็นปะมันไม่มียางกันน้ำนะครับ ถ้าเป็น X Performance มันจะมียางกันน้ำอยู่รอบๆตรงนี้นะฮะนี่ตัวนี้ไม่กันน้ำแล้วก็ถาดใส่ซิมตัวนี้รองรับซิมการ์ดแบบนาโนซิมนะครับ ตัวเล็กแบบนี้ แบบนี้แบบนี้อ่าประกอบลงไปปุ๊บเป็นสี่รองรับ สี่จี นะแล้วก็ใส่แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นช่องสำหรับใส่ micro เอส ดี card นะครับรองรับสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกสบายๆเลยนะครับ ซื้อมาใช้ก็เก็บทั้งเพลงทั้งอะไรได้หมด คือเหตุผลที่ Sony ต้องใช้ Micro ต้องให้มันรองรับ micro เอส ดี ความจุสูงๆ เพราะว่าตัว Sony เนี่ยเขาโดดเด่นในเรื่องของไฟล์ Hi-Res นะครับ ก็คือรองรับไฟล์ไฟล์เพลงไฟล์เพลงความละเอียดสูง High Resolution เนี่ยครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องที่รองรับความจุสูงๆด้วยนะครับ เอาล่ะ ด้านบนก็จะมีช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ให้มาเหมือนเดิม ไม่ได้ตัดออกเหมือนเหมือนฝั่งผลไม้นะครับแล้วมีไมค์ตัดเสียงมาให้ด้วยนะครับ ทีนี้ดูด้านข้างไปแล้ว ดูด้านหน้าไปแล้ว อ๋อ ผมลืมบอกไป ด้านด้านข้างของ Sony Xperia X Compact ตัวนี้นะครับ มันค่อนข้างหนาทีเดียวนะครับ ความหนาอยู่ที่ เก้าจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งก็แบบผมบอกตามตรงว่ามันขัดกับความที่ตัวเล็กนะฮะ ตัวเล็กแต่ดันหนา ก็เข้าใจว่าทำให้มันหนาเพราะว่ามันจะได้จับติดมือครับ ถ้าเครื่องมันบางมากแล้วตัวมันเล็กมากเนี่ยอาจจะทำให้มันหลุดมือได้นี่ก็แน่นเต็มไม้เต็มมือดีนะครับ ก็บวกลบคูณหารกับขนาดขนาดตัวที่มันใหญ่ที่มันเล็กแล้วความหนาเท่านี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์รับได้แหละนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยจะเบากว่า จะเบากว่า แซด ห้า Compact เล็กน้อยนะครับ แต่ความหนามากกว่านะ แซด ห้า Compact หนา แปดจุดเก้า ตัวนี้หนา เก้าจุดห้า นะครับ เครื่องมัน restart อีกรอบแล้วเพราะว่าผมใส่ซิมใหม่เมื่อกี้นี่ไง เราก็มาดูด้านหลังก่อนดีกว่าอ่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าสาวก Sony น่าจะถูกใจที่สุดนะครับ ก็คือการย้าย เอ็น เอฟ ซี จากด้านหน้าใน Z ในพวก X กับ X Performance เนี่ยมาอยู่ข้างหลังสักทีนะครับ มันทำให้ใช้งานได้ง่ายกว่าเยอะนะครับ ไปแปะกับพวกหูฟังหรือว่าลำโพงก็ ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้มีโลโก้ Xperia แล้วก็ตรงนี้เป็นกล้องความละเอียด ยี่สิบสาม ล้านนะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปแล้วในก่อนหน้านี้นะครับ เป็น ยี่สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ มีตัวช่วยช่วยถ่ายรูปหลายแบบมากเลยทั้ง Face Detection Auto Focus มี Laser Auto Focus แล้วก็มี เอส อาร์ จี บี ไอ อาร์ Sensor นะครับ ช่วยในการวัดแสงให้มันมันให้ให้มันให้มันแม่นยำมากขึ้นนะครับ ก็คือพวก white balance ปัญหา white balance จะไม่ค่อยมีแล้วมี Flash แอล อี ดี มาให้นะครับ ในการทดสอบเอาไปลองถ่ายรูปดู เดี๋ยวผมจะเปิดรูปอย่างรูปถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะ นี่รอเครื่องเขาบูตก่อนนะครับ การบูตเครื่องด้วย Sony Xperia X Compact ตัวนี้บูตเครื่องใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะว่าชิปตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ชิปชิป Snapdragon หกห้าสอง เนี่ย ตัวนี้ถ้าใครได้ใช้จะรู้อยู่ว่ามันมันแรงระดับหนึ่งเลยแหละ แรงในระดับหนึ่งเลยนะครับ ระหว่างที่รอบูตเครื่องตัวนี้ผมจะย้ำราคาให้เพื่ออีกทีนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซื้อในงานไม่รู้มีของแถมเลยหรือเปล่า แต่ว่าซื้อข้างนอกก็ไม่น่าจะแถมอะไรนะครับ ในงานให้เดาพวกตุ๊กตาหมีตามสไตล์ Sony เขานะครับ ลองไปเลือกซื้อไปลองเล่นในงานดูนะครับ ตัวนี้อ๋อตัวนี้มีขายด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะครับ ก็คือสีขาวกับสีดำนะครับ ส่วนสีฟ้าที่ที่เป็นสีที่ใหม่ของ Sony X Compact เนี่ย ตามข้อมูลที่ได้รับมาคือยังไม่ได้เอามาขายนะณตอนนี้นะครับ ไม่รู้อนาคตจะมีเอามาขายหรือเปล่านี้รอลุ้นกันอีกทีนะครับ เอาล่ะ มาดูดูเรื่องดีไซน์ไปแล้ว เรามาดูเรื่องซอฟต์แวร์กันหน่อยนะครับ ตัวนี้ Sony Xperia X Compact นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เป็น Marshmallow แล้วนะครับ มีการอัปเดต patch รักษาความปลอดภัยไปเรียบร้อยนะครับ เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันสิบหก ตอนนี้ก็เดือนกันยาจะเข้าตุลาแล้ว คาดว่าเดี๋ยวคงมีออก patch อัปเดตความปลอดภัยมาให้ในอนาคตแล้วครับ Sony ไม่ต้องห่วงแล้ว แล้วก็การันตีแล้วด้วยว่าตัวนี้ไปต่อที่ Android เจ็ดจุดศูนย์ แน่นอนนะครับมีแผนออกมาแล้วด้วยว่าจะได้อัพประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ก็ถือว่าเร็วมากเลย เป็นโรลิเป็น Marshmallow ที่อยู่ในร่าง Marshmallow แป๊บเดียวได้ไป Nougat แล้วนะครับตัวตัว ยู ไอ ก็คือเป็น Xperia ตามตามแบบของ Sony เขานะครับ ก็จะมีหน้า App Drawer อะไรพวกนี้นะครับ เวลาโหลดแอปมามันก็จะขึ้นที่ App Drawer กับหน้า Home นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ การใช้งานก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เหมือนมือถือ Sony ใครใช้ใครใช้มือถือ Sony มาก่อนก็ง่ายๆครับ ปรับตัวไม่ยากเลย มันเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ส่วนมือถือ Android รุ่นอื่น ถ้าเป็นมือถือจากฝั่งพวกค่ายจีน เช่น Oppo Vivo Huawei พวกนี้ต้องปรับตัวกับ App Drawer หน่อยนึง แต่ก็ไม่น่าใช่ปัญหาอะไรนะครับ ใช้งานไม่ยาก มีดึงปัดลงมาเรียก Notification Center ออกมาลงมานะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้หลากหลายนะฮะ ปึ๊บ ทีนี้มันจะมีสิ่งที่น่าสนใจสำหรับตัวนี้ก็คือคะแนน test นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวนี้หน้าจอมันเป็น เอช ดี เนี่ยทำให้คะแนนทดสอบออกมาทำได้ค่อนข้างดีนะครับ Antutu Benchmark ออกมา ผม Benchmark ไว้เมื่อประมาณวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าได้เครื่องเมื่อวันศุกร์เนาะคะแนนอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน สี่สิบหก คะแนนนะครับ ก็คะแนนไม่น้อยเลยนะฮะ เทียบกับพวก Android ที่ใกล้ๆกันน่าจะอยู่ประมาณประมาณเนี่ย Nexus หก นะครับ แรงกว่า Nexus หก หน่อยนึง ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ สเปคนี้สบายๆครับ คือตัว X Compact ในความรู้สึกผมนี่คือมันเป็น Android ที่ลื่นมากครับ ลื่นแบบติดนิ้วจริงๆ เนี่ยเรียกแอปเร็วเร็วมากครับ ด้วยด้วยด้วยสเปคเขาเลยแหละฮะ สเปคอาจจะดูไม่หวือหวาแต่ว่า แต่ว่าถ้าไปดูที่ตัวองค์ประกอบรวมๆเนี่ยมันโอเคนะครับ มันก็มีโหมดประหยัดพลังงานนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ Stamina อันนี้ไม่ได้เปิด Stamina Mode นะ เขาบอกว่าใช้งานได้อีก หนึ่งร้อยสอง ชั่วโมง เวอร์ไปหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เท่าที่ลองใช้ดูคือ สอง วันสบายๆนะครับ ตัวนี้ผมลองไม่ชาร์จมันมาตั้งแต่ตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ มาถึงวันอังคารเนี่ย แต่ว่าเครื่องไม่ได้ใช้งานนะ เปิด Standby ไว้แล้วก็เปิด สี่จี ไว้มี noti เด้งขึ้นมา แบตเหลือประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าอึดใช้ได้เลยนะ มี Stamina Mode ด้วยนะครับ สมมติว่าผมเปิด Stamina Mode ปุ๊บ อายุการใช้งานเมื่อกี้มัน หนึ่งร้อยหนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหม เพื่อนๆกลับมาดูจะเพิ่มอีก สิบ ชั่วโมงครับ เป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ชั่วโมง แต่ว่าในการใช้งานจริงมันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าพอเราใช้งานก็จะมีการเชื่อมต่อข้อมูล มีการใช้พลังงานมากขึ้นนะครับ แบตก็จะอยู่ได้น้อยลงนะครับ มาดูเรื่องกล้องนะครับ เรื่องกล้องตรงนี้เดี๋ยวทำให้ลองถ่ายดูตัวอย่างรูปถ่ายไปเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายสเปคกล้องพร้อมกับตัวอย่างรูปถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ผมลองไปถ่ายมานะครับ ที่แถวๆโลตัสวังหินเนี่ยแถวๆออฟฟิศนี่แหละ มันโหมด auto Superior Auto นะครับ ก็มันจะ detect เป็นโหมดอ่า backlight นะครับ เพราะว่าถ่ายย้อนแสงมาก็ detail ออกมาใช้ได้เลยครับ แล้วไฟ ยี่สิบสาม ล้านมันค่อนข้างคมนะฮะนี่อยู่บนจอ สี่สิบหก นิ้วนี่คือแจ่มมากๆ บวกกับตัว X-Reality for Mobile ทำให้สีมันสดขึ้นมาอีก contrast จัดขึ้นมาอีกเนี่ย ผมว่าการรับชมภาพบนนี้มัน happy มากๆนะครับ อันนี้ลองถ่ายตอนมืดๆหน่อยนะครับ ในห้าง ในห้างตอนกลางคืนก็มีไฟนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย อันนี้ไปลองถ่ายพวกพวกสีที่เขาวางอยู่ใน บี ทู เอส นะครับตัว เอส อาร์ จี บี Sensor ก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับ มันทำให้การวัดแสง white balance พวกนี้แม่นยำมากขึ้นนะครับ แต่ปัญหาของของไอ้เจ้า Superior Auto มันจะมีปัญหาของการที่มันแสงมันจัดมากเกินไป บางทีทำให้ฉากหลังมันหายไปนะครับ อันนี้พบได้บ่อยเหมือนกัน อันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้นะ ก่อนที่จะซื้อตัวนี้มาใช้นะครับ อันนี้ผมชอบมากนะครับ ถ่ายในอาคารนะฮะ ดูการเก็บไฟที่มันฟุ้งๆออกมา ไม่มีละอองออกมาให้มันแบบเกะกะตาเลยนะครับ ก็เก็บไฟได้ดีทีเดียวนะฮะ การถ่ายภาพทำได้รวดเร็วมากๆนะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองยิงสดให้ดูเลยดีกว่า นี่ นี่นะครับ เรียกขึ้นมาปั๊บ เรียบร้อยถ่ายแล้ว เซฟแล้ว เสร็จแล้ว เร็วมาก อันนี้คือภาพ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบสาม ล้านมันจะใช้เวลาเซฟนานกว่านี้หน่อยนึงนะฮะ ส่วนกล้องหน้าก็ถือว่าตามมาตรฐาน Sony นะครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูก็ได้ มีโหมดมาให้เล่นเหมือนกัน มีโหมดมาเหมือนกัน นี่ปุ๊บ นี่นะครับก็มีโหมดพวก มีโหมด manual มาให้นะครับ แล้วก็มี โหมด ให้เลือกพวก เอ อาร์ Effect พวกโหมดหน้าสวยโหมด Beauty นะครับ เพราะผมลืมไปเลยว่าความเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งของกล้องหลัง Sony ของกล้องของซอฟต์แวร์กล้องใน Sony Xperia X Compact ตัวนี้คือโหมด manual เนี่ย มันสามารถปรับแต่งอะไรได้มากขึ้นแล้วนะ เห็นไหม นี่ สามารถตั้ง Speed Shutter ได้แล้วนะครับ แล้วก็ White Balance ได้นะครับ ตั้งระบบโฟกัสอะไรได้ พวกนี้ก็น่าจะ happy มากขึ้นสำหรับสาวกค่ายอารยธรรมนะครับ ไปลองใช้กันดูนะ ไปลองเล่นกันได้ในงานนะครับ ทีนี้กล้องไปแล้วดีไซน์ไปแล้ว สเปคไปแล้ว มาดูประสิทธิภาพของ Sony Xperia X Compact เครื่องนี้ซะหน่อยนะครับ ผมอย่างที่ผมบอกไปผมโหลดเกม Oz Kingdom มาที่เล่นให้เพื่อนๆดูช่วงต้นต้นต้นรายการนี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูอีกทีนะครับ เอาล่ะ เกมนี้นะครับ เขาบอกว่ามันกินสเปคมาก เพราะว่า Apple เอาไปโชว์ในงานอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ผมลองเล่นด้วยเครื่องนี้แล้วเฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะ มัน ลื่นมากๆนะครับ เสียงลำโพงก็ดังพอสมควร แต่ว่ามันดังก็อยู่ในขนาดที่มันพอเหมาะพอเจาะนะครับ คือเครื่องมันเล็กเนี่ยจะให้เสียงมันดังเท่าเครื่องใหญ่ก็คงเป็นเรื่องยากนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูหนึ่งเกมนะครับ เกมนี้เป็นเกม Turn Based อาร์ พี จี นะครับ ก็คือผลัดกันตีนะฮะ Oz Broken Kingdom อ่ะชื่อเต็มๆชื่อนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดู เมื่อกี้ลองเล่นโหมด Tutorial สนุกดีครับ ตัวนี้เกมนี้ภาพสวยด้วย แล้วก็ X Compact เล่นได้ลื่นด้วยนะครับ ลื่นแล้วก็smooth ซะด้วยสิ ผมประทับใจมาก เสียงเดียวตอนนี้ ตอนนี้ถ้าดูดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่ามันแบบรอยนิ้วมือเยอะมากอ่ะ นี่เราก็สู้นะครับ วิธีการสู้ก็คือกด เลือก skill ก็จะไปตีผลัดกันตี ดูภาพดิครับ smooth มากนะครับ โอ้โห อลังการจริงๆ เล่นใหญ่ไฟกระพริบ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยทีเดียวนะฮะ ดู แล้วดูของผมเนี่ยยิงทีละดอกทีละดอก แล้วดูของอันนี้ เขาชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะ โจมตีรัวๆเลยนี้ นี่ tutorial ชนะอยู่แล้วนะครับ วิธีการเล่นก็คือมันจะสลับ มันจะสลับตากันเล่นนะครับ อย่างนี้จะบอกว่าศัตรูยิงหนึ่งทีผมยิงสองทีว่า speed เราสูงกว่าไง นะครับ ต่อไปก็เป็นตาผมนี่แน่โจมตีก็ระหว่างทางโจมตีจะมีการเก็บเก็บค่าพลังชาร์จไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเก็บท่าไม้ตายข้างล่างมันต้องใช้ สมมุติว่าท่านี้ใช้สามก็คือเกจนี้จะหายไปสามขีดนะครับ ลองดูนี่ปุ๊บแล้วก็จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ นะ ชนะแล้วนะครับ ดูภาพสวยมากเกมนี้ภาพสวยมากนะครับ แล้วก็ X Compact ก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะมันจะเล่นไหวเหรอ เพราะว่าเกมนี้มันไปโชว์ในงานเปิดตัว iPhone มันปกติมันจะกินสเปคอย่างพวก Infinity Blade อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าสเปคประมาณหก หกห้าสอง เนี่ย เล่นได้สบายบรื๋อเลยครับ ลื่นๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการทดสอบประสิทธิภาพดูกันคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าเวลามันน้อยนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวกว่านี้เนาะ ก็ น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับ Xperia X Compact นะครับ ก็เดี๋ยวไงสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปตอบถ้าว่างก็จะไปตอบดูนะครับ หรือว่าอยากให้ Review ตัวไหน ผมเห็นเพื่อนๆ request ZenFone สาม Max มาใช่ไหมเดี๋ยวติดตามติดตามในเร็วนี้นะครับ ผมไล่ทวง ASUS เช้าเย็นเลยฮะเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้เราแล้วล่ะ อาจจะได้ถ้าเป็นถ้าเกิดโชคดีเราอาจจะได้ Review ก่อนงาน Mobile Expo นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับตัวนี้ Sony Xperia X Compact นะครับ ขายครั้งแรกในงาน Mobile Expo นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ไปหาซื้อกันได้ในงาน แล้วก็พวกศูนย์ Sony ก็จะขายในหลังจากนั้นนะครับ หรืออาจจะอาจจะขายพร้อมในงานเลยก็ได้นี่ผมไม่แน่ใจในข้อมูลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าข้อมูลมันเพิ่งมาเมื่อวานนี่เองว่าว่าจะขายในงาน Mobile Expo แล้วก็ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยผมได้เครื่องมานี่เขายังไม่มีงานเปิดตัวเลยนะ ถือว่า Exclusive มากๆสำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม Channel SPECPHONE ที วี ของเรานะครับ ก็อย่าลืมชอบชอบชอบการ Review ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเรานะครับแล้วกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงมีเครื่องอื่นมา Review หรือว่ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมอีกนะครับงั้นขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ